พี่ชมพี่ชมตื่นได้แล้ววันนี้วันสงกรานต์แล้วนะ ตื่นได้แล้วค่ะพี่ชมไปเล่นสงกรานต์จะแย่แล้วเนี่ย อาเจได้เวลาตื่นแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยอ่าอยากจะนอนต่อจะแย่แล้วแต่ก็ต้องลุกดูสิเนี่ยฮะ นี่มันวันสงกรานต์แล้วเหรอเนี่ยดีใจจังเลยใช่แล้วค่ะพี่วันสงกรานต์นะคะเดี๋ยวเราแต่งตัวไปเล่นสงกรานต์กันดีกว่าค่ะอ๋ออย่างนี้ก็ดีสินะพี่ก็อยากเล่นสงกรานต์แต่ว่าเราน่ะจะมาแต่งตัวสีสันแบบนี้ไม่ได้หรอกเราจะต้องแต่งตัวสีแจ่มๆกว่านี้เลิศเลิศชัดชัดแนวแนวเลยดีไหมล่ะน้องอ่าดีจังเลยค่ะพี่แล้วหนูจะแต่งสีอะไรดีคะพี่ช่วยนึกหน่อยได้ไหมคะ อืมถ้าสงกรานต์อย่างนี้เหรอพี่ว่านะ เราอะมาแต่งสีส้มกับสีเขียวแสดๆแจ๊บๆจี๊ดๆเป็นไงล่ะ อ่าดีจังเลยค่ะและหนูจะแต่งสีอะไรดีพี่จัดให้หนูเลยนะหนูจะรออยู่ตรงนี้นะคะ ได้เลยเดี๋ยวพี่นะจะไปหามาให้น้องรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกฮะนี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยอ๋อวันนี้วันสงกรานต์แล้วสินะ เฮ้ย ฉันก็แค่เด็กจนๆคนหนึ่งเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีเงินก็ไม่ค่อยมี ฉันจะไปใช้ชีวิต ไปเล่นสงกรานต์มีปืนฉีดน้ำได้ยังไงกันฉันมันก็แค่เด็กคนจนๆคนหนึ่ง จะกินอะไรก็ยาก โอ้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  นี่ฉัน จะเดินเข้าบ้านก็ยาก เก็บผลไม้ป่ากิน ไม่ได้เข้าเมือง ตาหลิ่วกับเขาหรอก วันๆคุยก็แต่กับแม่นน้อย เจ้าเม่นเจ้าเม่น เจ้าเม่นเจ้ารู้ไหมว่าวันสงกรานต์เนี่ยเขาทำอะไรกันหรอ ฮะฉันรู้ฉันรู้วันสงกรานต์เนี่ยนะผู้คนเขาก็จะไปเล่นน้ำฉีดน้ำสาดน้ำกันสนุกสนานเลยอ๋อเหรอ อย่างนี้ก็คงน่าสนุกนะสินะเอ๊ะแล้วเขาเล่นกันที่ไหนอะฉันรู้ฉันรู้ก็เขาเล่นกันอยู่ที่ถนนข้าวสวยไงฮะ ถนนข้าวสวยเหรอถนนข้าวสวย อ๋อฉันรู้จักฉันรู้จักที่เป็นถนนเปิดใหม่นั่นเองเดี๋ยวฉันต้องไปแอบดูคนเขาเล่นน้ำกันแล้วว่าเป็นยังไงมั่ง จะน่าสนุกขนาดไหน ตัวนี้ดีไหมนะชุดนี้จะดีไหมนะมันเหลืองไปหรือเปล่านะ
มันก็เหลืองสวย
มันไม่ค่อยจะ สวยเลยอ่ะเท่ไหมอย่างนี้ สีส้มเหรอ ไม่สวยอ่ะออย พี่ชมจะหาแบบไหนมาให้เรานะอยากรู้จังเลย ฮะฉันมาที่ร้านนี้นะ ฉันคิดว่าร้านนี้จะต้องมีเสื้อผ้าสีสันจี๊ดจ๊าดแน่ๆเลย แค่เข้ามาก็เดียวสิเพื่อนๆ มีทั้งหมวก มีทั้งเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายสีสันจี๊ดๆเหมาะกับเทศกาลสงกรานต์ที่เราจะไปมากๆเลยนะโหดูหมวกใบนี้สิ มันเข้ากับฉันมากเลย ว้าว สีสวยมากจี๊ดจ๊าดมาก เอ๊มีรองเท้าไหมนะรองเท้าคู่ไหนดี สีสันจี๊ดๆจ๊าดๆอ่ะนี่กระเป๋าเท่มากเลยอะ เอ้ากระเป๋าหายไปไหนอ๋ออยู่ข้างใน มองไม่เห็นน่ะ อุ๊ยเสื้อลายไฟสวยมากเลย เดี๋ยวเอาไปฝากน้องดีกว่า น้องม่วงต้องชอบแน่ๆเลยโอ้โฮพี่คนนี้ก็ใส่เสื้อสวยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อค้าคะไม่ทราบว่ามีเสื้อสีสันสดใสให้เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์ไหมคะโอ้มีนะครับ มีหลายลายหลายแบบเลยครับ ลองดูได้เลยนะครับ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะลองเดินดูนะคะ เอ๊มีตรงไหนอีกนะ อืม มีกางเกงสีแจ่มๆไหมนะ อาถือไปฝากน้อง อืม รองเท้าก็ยังไม่แจ่มนะ อุ๊ย คุณผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีสวยมากเลยนะคะ อาขอบใจจ้ะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยก็อยากจะไปเล่นสงกรานต์นั่นเลยมาหาเสื้อสีแจ่มๆนะจ๊ะอ๋อสวยมากเลยค่ะ งั้นถ้าเราไปเล่นที่ถนนข้าวสวยเหมือนกันเนี่ยเราก็จะได้เจอกันนะคะอ๋อเหรอจ๊ะ ฉันก็จะไปเล่นที่ถนนข้าวสวยเหมือนกันจ้ะ
ถนนเข้าสู่
ยังไงก็ไปเจอกันนะจ๊ะ ได้เลยค่ะคุณป้าแล้วเจอกันนะคะอ๋อเรียกป้าอย่างนี้ไม่อยากจะคบด้วยแล้วนะ ต้องเรียกพี่สิจ๊ะน้องอ๋อได้เลยค่ะคุณพี่ขาขอโทษด้วยนะคะหนูขอโทษด้วยนะคะ หนูขอตัวไปเลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะ
นี่รู้ป่ะฉัน
โอเคจ้ะไปเลยจ้ะ โอ๊ยอยากจะให้เรียกพี่ ก็ได้นะ อะหมวกอันนี้ก็สวยนะเอ๊แต่สีมันเป็นยังไงล่ะสีม่วง ม่วงก็ต้องชอบอะเนาะแต่มันไม่ มันไม่แจ่มเลยอ้ายแว่นตาฉันชอบแว่นตานี้จังอ๋อแว่นตานี้ซื้อไปฝากน้องม่วงดีกว่าเปลี่ยนแนวมั่งน่ะไม่มีหมวกแจ่มๆเลยยังไม่เข้าตาเลยเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อดีกว่านะเฮ้สวัสดีค่ะคุณพี่คะไม่ทราบว่าที่ร้านนี้มีเสื้อสีสันจี๊ดๆไหมคะอ๋อจี๊ดๆเหรอจ๊ะมีอยู่นะจ๊ะ
ไม่รู้ จิจิจ้าจ๋า
อ่ามีสีส้มมีสีเหลืองอยู่จ้ะตรงชั้นน่ะจ้ะหนูลองไปดูนะจ๊ะอ๋อได้เลยค่ะคุณพี่คะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวหนูจะลองเดินดูนะไปดูดีกว่าโอ้โฮร้านนี้มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลยอายังมีสีเหลืองนี่อยู่นี่นาสีสดใสอยู่นะเนี่ยเอาไปให้น้องม่วงลองดูดีกว่าอ้าวใส่เสื้อฉันไปเสียแล้วอาตอนนี้ก็สวยเลิศฉันชอบเลยอย่างงี้ เอ๊ะมีตัวไหนอีกนะ อ๋อหมวกอันนี้ก็สวยนะ ลองไปดูดีกว่า อืม เสื้อนี้จืดไป ตัวนี้หนาไป อ้าตัวนี้ลายดอกเหมาะกับสงกรานต์มากเลย ฉันชอบ โอเค เอ ได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูร้านอื่นดีกว่า ฮะ มาที่นี่ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะ มาดูซิที่นี่จะมีอะไรมั่ง อ่า ตัวนี้ก็สวยนะ เอาไปดีกว่า อืม อยากได้กางเกงแล้วอ่ะ กางเกงตัวไหนดีนะ อ้า ตัวนี้ก็สวย สีชมพูเหลืองๆ
ดูดู
อืม อืม มีกางเกงสีใสรุ้งด้วย เอาไปสักสองตัวเผื่อน้องม่วงชอบ ตุ๊ดๆ อ่า คิดตังค์ได้เลยค่ะ อ่า ได้เลยจ้า มาเลยจ้า ติ๊ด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 ทั้งหมดห้าเหรียญจ้า อุ๊ย ถูกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูต้องกลับบ้านก่อนค่ะ เฮ้ย น้องม่วงพี่มาแล้ว นี่ไงพี่มา มีเสื้อผ้ามาให้หนูลองเยอะแยะเลยนะ หนูชอบตัวไหนลองดูซิ โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะพี่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองนะ หนูชอบตัวไหน จ้า ลองได้เลย อ่า สีนี้ สีนี้ก็สวยนะคะ ว้าว กางเกงแจ่มมากเลย อืม มันเข้าไหมอะคะพี่ดูหน่อยดิ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆสีใสรุ้งนี่ก็สวยนะ อุ๊ย อันนี้เซ็กซี่ไปหน่อยค่ะพี่ อ๋อ หมวกสีม่วงแบบนี้หนูชอบ ลายไฟไหม ก็เท่นะ เออ เท่จังเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้แจ่มสุดเลยค่ะ หนูชอบอันนี้ค่ะพี่ พี่ชมหนูชอบแบบนี้มากกว่า โอเคจ้า พี่ก็ว่าแบบนี้สวยนะ อืม นี่พี่มีแว่นมาให้ด้วยนะ ลองใส่ดูสิ โอ้ เท่ชะมัดเลย แบบนี้ก็แจ่มมากเลย อย่างนี้เราก็พร้อมไปเล่นน้ำกันแล้ว เอ๊ะ ยังไม่พร้อมนะคะพี่ขา ยังไม่มีปืนฉีดน้ำกันเลยค่ะ โอ้ พี่ลืมไปเลยอะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่อะจะไปซื้อมาให้ รอแป๊บนึง โอเคค่ะ นี่คือร้านที่เราจะมาซื้อปืนฉีดน้ำ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปถามแม่ค้าก่อนว่าที่นี่เขามีปืนฉีดน้ำแบบฟองๆหรือเปล่านะ อ่า สวัสดีค่ะคุณพี่คะ ไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยมีปืนฉีดน้ำสำหรับเล่นสงกรานต์ไหมคะ อ๋อ ที่นี่มีนะคะน้อง ที่นี่มีปืนฉีดน้ำเป็นตาไก่ค่ะ น้องลองดูสิคะว่าชอบไหมคะ นี่นะคะ
ตะไก่
อืม แบบไหนนะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง อ๋อ เป็นฟองๆแบบนี้หนูชอบเลยค่ะ ไปเล่นสงกรานต์ฉีดสนุกเลยค่ะแบบนี้ แล้วมีอีกอันนึงไหมคะ อืม ว้าวว้าว โอ้ย อย่างนี้ก็ฉีดโดนพี่สิจ๊ะ อ๋อ อยากจะได้อีกอันนึงเหรอ มีนะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ อันนี้ได้ไหมเอ่ย อันนี้ฉีดแบบไหนอะ อืม โอ้ อันนี้ไม่ได้แอ อืม เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ดูให้นะ อื อ๋อ พี่นึกออกแล้ว พี่มีเก็บไว้อยู่ในโกดังอันนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดก่อนนะ Red Orange Yellow Green Blue Purple and Pink ว้าว เปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเอาของกันนะ รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพี่นั่งไปเอาของกันนะ โอ้โห พี่เขาหนีเราไปไหนเนี่ย อัศจรรย์จังเลย มาแล้วจ้าเต้นเต้น มาแล้วจ้า นี่จ้า รุ่น Limited เลยนะ เป็นฟองสบู่เป็ดน้อยน่ารักไหม โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ หนูชอบเลยน้องหนูก็ต้องชอบแน่ๆเลย แบบนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะพี่ อ๋อ แบบนี้ห้าสิบเหรียญจ้า ได้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ หนูจ่ายเงินแล้วนะ ติ้ง โอเค หนูไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ ได้เลยจ้า โอกาสหน้ามาใหม่นะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องม่วง น้องม่วง เย่ มาแล้วนี่พี่มีปืนฉีดน้ำมาสองอันเลยนะ หนูชอบอันไหน ชอบเป็ดเหลืองหรือว่าชอบน้องไก่กุ๊กกุ๊ก อ่าอย่างนี้หนูก็ชอบเป็ดเหลืองสิ หนูใส่เสื้อสีเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ได้เลยจ้า พี่ให้เลยนะ เป็ดเหลือง ว้าว เท่จังเลย หนูชอบมากเลย ปิ้วปิ้ว เอ๊ะ อย่างนี้เราก็ไปเล่นน้ำได้แล้วสิคะ ปิ้วปิ้ว โอ้ย ฉีดใส่พี่เลยเหรอได้ งั้นเราก็สู้กันเลย ปิ้วปิ้ว <laughs> สนุกจังเลย สนุกจังเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะพาเราออกไปเล่นที่ถนนข้าวสวยนะ โอเคไหม โอเคค่ะพี่ หนูอยากเล่นตั้งนานแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยจ้า อ๋อ พี่ชมสนุกจังเลยค่ะ โอ้ ปิ้ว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  มาฉันสู้นะ พี่สู้นะ
ฮ่าลุงก็อยากจะเล่นกับเด็กๆด้วยนะ
สนุกสนานเลย ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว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 สนุกมากเลย ใช่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ <laughs> ฉันอยากเล่นสงกรานต์ดูสิเขาสนุกสนานกันใหญ่เลย แต่ฉันเนี่ยมันคือคนจนคนหนึ่งที่เสื้อผ้าดีๆก็ไม่มีจะใส่ ปืนฉีดน้ำก็ไม่มีเงินซื้อ <laughs> ฉันจะทำยังไงดี อยากเล่นสงกรานต์แต่ฉันไม่มีชุดดีๆใส่ และฉันก็ไม่มีเงินจะซื้อ ปืนฉีดน้ำสวยๆดีๆเหมือนคนอื่นเขา <laughs> นี่ก็มืดแล้วขึ้นไปนอนดีกว่า ฉันก็ต้องอยู่บ้านบ้านไม้บนภูเขาไม่เหมือนคนอื่นเขา ต้องอยู่อย่างลำบากลำบน อยู่อย่างลำบากลำบน นอนดีกว่า ฟิง ฉันเป็นนางฟ้ามาจากสวงสวรรค์ ฉันได้ยินเสียงร่ำร้องไห้ของเด็กคนหนึ่ง ที่เขาร้องไห้ว่าเขาจน เขาไม่มีจะกิน ฉันได้ยินเสียงร่ำร้องของเด็กคนหนึ่งที่เขาทนทุกข์ พร่ำบ่นกับตัวเองว่า เขาจน เขาไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ เขาไม่มีปืนฉีดน้ำสำหรับเล่นสงกรานต์ ฉันได้ยินเสียงร้องนั้น ฉันจึงมาที่นี่ มาดูเด็กผู้หญิงคนนั้น โอ้ บ้านของเขาช่างเดินทางเข้าถึงยากจริงๆ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันก่อนสิว่า เขาคือคนนี้นั่นเอง ว้าว เธอช่างดูมอมแมม ดูเปื้อน เหมือนคนอดๆอยากๆจริงๆด้วย อย่างนี้เราต้องหาวิธีการช่วยเหลือเขาซะแล้ว เข้าไปในความฝันดีกว่า ฟิง หนูตาล หนูตาล ตื่นได้แล้วจ้า หนูตาล หนูตาล เอ๊ะ เสียงใครมาเรียกฉันเนี่ย อืม ฉันได้ยินเสียงใครนะ มาเรียกฉัน เสียงใครคะ อยู่ที่ไหนคะ หนูตาล หนูตาล มานี่แล้ว ฮะ ง่วงอย่างนี้ โอ้ย หรือฉันหูฝาดไป ไม่นะ แต่ฉันได้ยินเสียงจริงๆ ลงไปดูหน่อยดีกว่า อืม ตรงนี้ก็ไม่มี ฟิง เสียงของฉันเองจ้ะ ฉันคือนางฟ้า ฉันจะมาช่วยเธอนะ ฮะ มาช่วยอะไรฉันเหรอ ก็ฉันได้ยินเสียงของเธอ ที่เธอร้องไห้ ว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ไม่มีปืนฉีดน้ำ แถมยังยากจน อาหารการกินก็ไม่ดีไม่ใช่เหรอ จริงๆเหรอคะ จะช่วยฉันจริงๆเหรอคะ ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเธออยากจะได้ของตามที่เธอใจปรารถนาต้องการ ฉันจะให้เธอทำภารกิจ นั่นก็คือ เธอจะต้องหาผลไม้สีทองนี้ ให้ทันภายในห้านาที ถ้าเธอมีความพยายามมากพอ ฉันจะเสกปืนฉีดน้ำมาให้เธอและฉันก็จะเสกเสื้อผ้าสวยๆ ทำให้เธอเป็นคนสวย แล้วก็จะมีของกิน มีเงินทอง อย่างแน่นอน ฉันจะทำให้เธอให้ได้ แต่เธอมีเวลาเพียงแค่ห้านาที รีบไปหาผลไม้สีทองมาให้ฉัน โดยเร็ว รีบไปเถอะ ฮะ ผลไม้สีทองเหรอ ได้ได้ได้ ฉันจะไปรีบหามาให้เธอเดี๋ยวนี้นะ รอฉันก่อนนะ เอ๊ะ นี่ไง ที่นี่มีแน่นอน เฮ้ย ฉันเจอแล้ว สับปะรด ฉันจะเอาไปยังไงอะ อืม หาอีกอันนึงอยู่ไหนนะ อืม ผลไม้สีทองเหรอ เจ้านกฮูกเห็นผลไม้สีทองไหม อืม อ๋อ ไม่มี นี่ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี ผลไม้สีทองแอบอยู่ตรงไหนนะ
ไปที่
อืม อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
ไหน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 นะ
คุณป้าเห็นผลไม้สีทองไหมคะ ฉันไม่เจอเลยจ้า อืม อยู่ไหนนะ
ผลไม้สีทองผลไม้สีทอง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 
นี่ไงฉันเจอแอปเปิลแล้ว ไปที่ต่อไปดีกว่า ผลไม้สีทองอยู่ไหน
ผลไม้สีทองผลไม้สีทอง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 
นี่หรือเปล่า ไม่ใช่นี่มันต้องเป็นผลอะไรนะ ผลชมพู่เหรอ ฉันจะหาเจอไหม
เจอเปล่าว่ะลองลงน้ำดูสิ
ฟิง นี่ไงฉันเจอแล้วผลไม้สีทอง อีกที่เดียวฉันก็จะประสบความสำเร็จแล้ว พี่คะไม่ทราบว่าเจอผลไม้สีทองไหมจ๊ะ โอ้ลองไปดูที่เขาตกปลากันสิหนูได้เลยค่ะ
ลองไปดูสิลองดูสิลอง
มีไหมอ่ะ คุณลุงเห็นผลไม้สีทองไหมคะ เออหนูลองไปที่แคมป์ที่เขาตั้งกันสิลูก อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวหนูรีบหาก่อนนะ ทอง เห็นผลไม้สีทองไหม อยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋อไม่เจอหรอกจ้า ฉันไม่เห็น ไม่เห็นหรอคะ อ๋อ ทำไงดีอะ ไม่มีงั้นเหรอ อ๋อ นี่ไงผลไม้สีทองอยู่ในนี้ ต้องรีบกลับไปหานางฟ้าแล้ว คุณนางฟ้าฉันเอามาแล้ว ถ้าเธอได้แล้วเธอก็เอาใส่กล่องเลย ได้เลยค่ะ ฟิง นี่คือของขวัญจากฉัน ว้าว ได้ปืนฉีดน้ำจริงๆด้วยค่ะ อ้าเธอฉีดใส่ฉันทำไมเนี่ยโอ้ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะ โอ้ยฉันบังคับมันไม่ได้ ฉันยังเล่นไม่ค่อยเป็นน่ะ แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันดีใจมากเลย ฉันได้ปืนฉีดน้ำแล้ว ฉันดีใจมากเลย เท่านี้ยังไม่พอนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอแต่งตัวชุดสวยๆ ไปเล่นสงกรานต์ด้วย ดีละจังเลยค่ะ ฉันอยากไปเล่นสงกรานต์แล้ว ได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันจะเสกให้เธอนะ ฟิง ฮะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉัน ฉันมีเสื้อผ้าครบทุกอย่างแล้ว ฉันสวยมากเลยตอนนี้ ใช่จ้า เธอสวยมากเลยตอนนี้ ทีนี้เธอก็ไปเที่ยวได้อย่างไม่อายใครแล้วนะ แล้วเธอรู้ไหมว่าจากที่เธอเป็นเด็กดี ฉันก็มีของสิ่งหนึ่งที่จะให้เธออีกนะ นั่นก็คือ นี่เลยจ้า เพชร สีม่วงที่มีคุณค่ามาก ราคาแพงที่สุดเลยนะ ต่อจากนี้เธอก็จะได้สบายไม่ต้องอดอดอยากอยากแล้วก็ไม่เป็นคนจนอีกแล้วนะ ด้วยความขยันของเธอ แล้วก็ที่เธอหาผลไม้ทองได้เจอได้ครบทันเวลา เธอก็จะได้สิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ทำตัวเป็นเด็กดีต่อไปนะจ๊ะ อืม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูดีใจมากๆเลย อาจ้าใกล้จะเช้าแล้วเดี๋ยวฉันต้องรีบไปก่อนนะ เป็นเด็กดีนะ เอกอีเอกเอกเช้าแล้ว เฮ้ ฮะ ฮะ นี่เมื่อคืนฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ฮะดูจากดูจากเสื้อผ้าหน้าผมของฉันนี่มันปืนฉีดน้ำนี่อ๋อนี่มันปืนฉีดน้ำที่ฉันที่ฉันฝันเมื่อคืนนี่อ๋อฉันดีใจมากเลยฉันจะได้ไปเล่นสงกรานต์แล้วฉันดีใจมากเลยเย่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 อ๋อ ขอบคุณนะคะคุณนางฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณนางฟ้าที่มอบของขวัญสุดแสนจะดีให้หนูค่ะขอบคุณนะคะฉันไม่ได้ฝันไปฉันได้ชุดสวยๆแล้วก็ได้ปืนฉีดน้ำมาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วฉันจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันดีกว่า <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลยได้เล่นฉีดน้ำแล้วสนุกจังเลย เฮ้ ได้เล่นฉีดน้ำแล้วสนุกจังเลย